แต่โอเคก็ไม่เป็นไรฝึกลงบ่อยๆก็ได้ก็ได้และสะสมหัวใจได้ที่ไหนคะสะสมหัวใจหรอได้ที่เพจหลินหลินเลยนะคะ โอ้ยหนักตั้งแต่แรกเลยดันนี้เป็นดันที่หลินลงหนักแล้วก็เหนื่อยมากทุกคนแต่หลินก็เออยังไม่เคยยอมแพ้นะเว้ยทุกคนเราก็ยังลงทุกวันถึงแม้ว่ามันจะหนักหนาแค่ไหนก็ตามอ๋อเกิดแล้วโอ้ my god ใช้ขนดำหรือขนเงินดีกว่า ถ้าเป็นลงดันใช่ปะก็แนะนำให้ใส่ขนดำค่ะกับขนทองอย่างที่หลินใส่อะมันอาจจะไม่ถูกนะคะอืมเพราะขนการเดียนอะจะกันมอนได้ดีกว่าขนลอนะคะ ปัญหาหลักใช่ปะของมอนดันนี้ก็คือแบบมันตีไม่ชี้อะเอาตรงคือแบบโอ้โหเอาลงยากมากเวอร์นะคะทุกคนคือเรากำลังตึงเครียดอยู่แอบนึงนะอาจารย์คอมเมนต์ช้าแต่ว่าหลินอ่านแน่นอนนะโอ๊ยลืมเอายาหลบมาวางโอ๊ยปะปะปะย ลืมเอายาหลบมาวางอ่ะดีใส่ละ yuzy คือแบบว่าแอร์เนียแล้วทุกคนเพิ่งขึ้น stream ลงยังไม่ถึงห้ารอบเลยตายอีกแล้ว ร้องไห้ให้ฟังหน่อยครับน้องหลินภาษาสเปนนะเฮ้ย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  เอาเหอะตัดตัวไหนวะเนี่ย โอ้ยเข้ามาใกล้หลายมอนมันเลือดขึ้นเว้ยทุกคนเห็นปะเจ้า เฮ้ยให้ฉันได้เข้าวาร์ปนะพวก โอ้โห โอ้ยเอาใหม่ก็ได้นะคะศูนย์แล้วนะคือแบบไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้แบทสองก็ได้หวังว่าจะไม่มีรอบที่สามนะเออ <laughs> เข้าใจใช่ไหม เริ่มลิ้นพันกันเริ่มมีพิรุธเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะคะ yuzy นะนี่ โอเค ก็ไม่ได้กลัวนะก็แค่ก็แค่นอนป้า <laughs> ก็แค่นอนอะขาว ตีแรงจัดหมายถึงมอนตีหลินแรงหรือว่าหลินตีมอนแรง <laughs> หลินเริ่มสับสนแล้วเนี่ยหลินว่าคิดว่ามอนเนี่ยน่าจะตีหลินแรงนะมอนตีหลินแรงมากดันเนี้ยคือแบบว่าต้นทุนแพงนะคะแล้วก็โอกาสได้หินค่อนข้างที่จะน้อยแต่ว่าโอกาสแบบพวกรูนอะไรอย่างเงี้ยก็พอๆกันกับดันร้อยสี่สิบเลยนะโอ้เสียดายยามอนใช่มอนตีแรงมากไม่งั้นโอ้โหคือตีแรงจริงๆดันเนี้ยค่อนข้างที่แบบว่ามอนแบบมันตีแล้วมันไม่ค่อยติดคีนะคะ เขาจะยิงสองเป้าอะถ้าแบบสองของเธอรู้แบบมันจะดูบรึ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 บเลยนะ ดิก็คิดว่าเออ damage แบบมันน่าจะมาจากลูกมันซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้ไอ้ลำพังตัวบอสแม่อะมันไม่เท่าไหร่แต่ลูกมันเกิดมานี่เลยคือแบบโถมใส่เราคนเดียวอะโอ้โหเลขเหลืองอุยหุยเลยทุกคนเหลืองอุยหุยเลยค่ะคือแทบจะไม่เจอเลขฟ้าคือมีแต่เลขเหลืองนะคะทุกคนเปิด stream มาหลินก็ตายโชว์แล้วต้องสองรอบดันเนี้ย คือหลินต้องกดเลือดช่วยตลอดเลยทุกคนเห็นปะ งั้นหลบมานะคะยาวอย่าบอกนะว่ามันก็เพอร์ฟีครั้งเดียวคือแบบหลินซิกแก่ๆเลยนะเนี่ยหยวนช่วยข้าทีพวกโอเครอบนี้ไม่ตายนะคะทุกคนรอบนี้แปลว่าโอเคซ้อมมาดีนะคะ คุ้มไปเนี่ย
Let it rain.